มีให้เลือกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิคะ สีฟ้าๆด้วยค่ะเนี่ย
หลากหลายสีเลยนะครับ
หลากหลายเลยค่ะ
ดราก้อนนะครับ ดูสิครับสวยงามมากเลยครับ
บูดากอนตัวนี้ตัวเป็นตัวผู้ไหมคะ
ตัวผู้ครับ
สมบูรณ์มากครับสรีระแล้วก็หุ่นมันก็ดีครับ
ค่ะ เริ่มเลี้ยงก็สามารถแบบเอาอย่างแบบ
แบบนี้เอาไปได้เลยเป็นใช่ครับตัวเล็กแต่ว่ามันเป็นรุ่นนอกที่แบบอีกเกรดหนึ่งว่า
บ่อนี้ได้เลย ค่ะ
อ๋อนี่คือสายพันธุ์นอกเลยนะครับ
สายพันธุ์นอกเลยครับก็จะมีพวกคาราชิแล้วก็ฮิโชวะครับ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ เรายังอยู่กันที่ตลาดต้นไม้สมบัติบุรีนะคะ แต่คลิปนี้เราจะพามาดูปลากันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าปลาที่ตลาดต้นไม้สมบัติบุรีมีอะไรบ้างแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ตู้แรกนะคะเป็นปลาทองโคเมดนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สิบห้า บาทค่ะ เจ็ดตัวหนึ่งร้อยนะคะ ถัดมาค่ะ เป็นปลาคาร์ฟนะคะ ปลาคาร์ฟที่นี่จะตัวละสิบบาทนะคะ
ประมาณสิบเซนครับผม
อ๋อ ประมาณสิบเซนนะคะ
มีหลากหลายสีเลยนะครับ
ตัวละสิบบาทค่ะ ปลาคาร์ฟมีให้เลือกเยอะเลยค่ะ ตู้นี้จะเป็นปลาหมอมาลาวีนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบบาทค่ะ มีให้เลือกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูสิคะ สีฟ้าๆด้วยค่ะเนี่ย
หลากหลายสีเลยนะครับ
หลากหลายเลยค่ะ สำหรับไซส์นี้จะเป็นไซส์กลางนะคะ ราคาจะอยู่ที่ สามสิบบาทนะคะ ตัวละ สามสิบ ค่ะ ดูสิคะ สวยๆเลยค่ะ โอ้โห เฮ้ย เหมือนเขาจะมาวิ่งตามเราแบบว่า สวยๆเลยค่ะ ไซส์นี้ สามสิบ ค่ะ ถัดมาค่ะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ สิบห้า บาทค่ะ เจ็ดตัวหนึ่งร้อยนะคะ สวยๆเลยค่ะ นี่ <laughs> ตัวละ สิบห้า นะคะ ไซส์นี้ค่ะ
สำหรับตู้ต่อไปนะครับหลากหลายสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเสือเยอรมันนะครับมองฮอกเชียนะครับแล้วก็เซอร์เตเปตานะครับผมดูสิครับอันนี้ตัวละสิบห้าบาทนะครับ
ตัวละ สิบห้า ทั้งหมดเลยนะคะ สวยๆ สวยๆเลยค่ะ ดูสิคะ โอ้อันนี้ริ้วรวมกันเป็นก้อนเลยค่ะ ดูเยอะเลยค่ะ นี่
สำหรับตู้ต่อไปนะครับปลาปลาหางนกยุงนะครับอะมิโนไว้นะครับอันนี้เป็นปลาสายพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับอันนี้นะครับอันนี้เป็นตัวผู้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเมียกันนะครับก็จะต่างกันนิดนึงนะครับตรงช่วงลำตัวนะครับอันนี้ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ สำหรับปลาหางนกยูงสายพันธุ์ญี่ปุ่นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับคือ Japan Blue นะครับอ่ะ
เป็นตัวผู้เหรอคะตู้นี้
ตัวเมียอยู่ฝั่งนี้ครับ
ตู้นี้จะเป็นตัวผู้นะคะ
เราดูตัวเมียกันด้วยนะครับ
ตัวผู้กับตัวเมียเขาราคา เท่าไหร่คะ
อ๋อตัวละตัวละหนึ่งร้อยนะครับถ้าคู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ค่ะราคาเดียวกันนะคะ ทั้งตัวผู้ตัวเมีย
อีกตู้หนึ่งนะครับสายพันธุ์อะไรนะครับคุณพี่
โคอินโดครับ
โคอินโดนะครับ
โอ้ยอินโดนะ
ใช่ด้านนั้นเป็นตัวผู้
นะครับ
ตู้นี้เป็นตัวผู้ค่ะ หกสิบบาทแล้วคะ
ครับคู่ละหนึ่งร้อยบาท
นี่ตัวเมียนะครับ
ตัวเมียค่ะ
โอ้สีสันสดใสมากเลยครับ
ค่ะ
สีแดงสลับขาวนะครับ
ตัวละหกสิบ ถ้าเป็นคู่คู่ละหนึ่งร้อยค่ะ สีสวยนะคะ ตัวผู้เหมือนสีเขาจะแดงกว่าไหมคะ สวยนะคะ
จะเข้มกว่าครับผม
ใช่เข้มกว่าค่ะ
หางนกยูงสายพันธุ์ต่อไปนะครับบูดากอนนะครับ ดูสิครับสวยงามมากเลยครับ
บูดากอนตัวนี้ตัวตัวผู้ไหมคะ
ตัวผู้ครับผม
หนึ่งร้อยนะคะ
มาดูอีกหนึ่งสายพันธุ์กันนะครับแพนด้าแดงนะครับอันนี้ก็ตัวละหนึ่งร้อยบาทครับผม
ค่ะ หนึ่งร้อยเหมือนกันค่ะ
ตู้ถัดมานะครับคือ Metal Black นะครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ
หางหางใหญ่มากเลยนะครับ
ราคา ค่ะ ราคาเขาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยนะคะ เนี่ยนะคะ สีสีดำๆตัวใหญ่นะคะ เนี่ย โอ้ ตัวนี้จะเป็นตัวผู้เหมือนกันนะคะ
ครับนี่ Metal Black ตัวเมียนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แพนด้าแดงนะครับตัวเมียนะครับ
ตัวผู้เขาจะสีสดกว่าตัวเมียเหรอคะ
แล้วก็หางหางจะลำแพนมากกว่าครับผม
ค่ะ
นะครับร้านนี้มีหลากหลายสายพันธุ์ของปลาหางนกยูงเลยครับผม
อันนี้ก็บูดากอนเหรอคะ แต่เป็นตัวตัวเมียนะคะ
ใช่ครับผมตัวเมียครับ อ่าตู้ถัดไปนะครับปลาเทวดานะครับ อันนี้ตัวละสิบห้าบาทนะครับ มีทั้งลายเหมือนม้าลายแล้วก็ลายสีขาวแล้วก็สีขาวเลยนะครับ
อันนี้เขาจะออกฟ้าฟ้าค่ะ สวยมากเลยค่ะ
อ๋อมีมีแซมฟ้าด้วยครับผม
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ดำลายๆอย่างเดียวนะคะ เนี่ยเนี่ยออกจะแถวอะไรนะ ฟ้าฟ้าหรือบูบูอะค่ะ
ใช่ครับผม
น่าสวยเลยค่ะ นี่นี่ <laughs> เฮ้ย ส่วนตัวนี้เขาจะเป็นเหมือนเกล็ดทองทองเลยนะคะ สีขาวอะค่ะ
ใช่ครับสีเงินครับ
สีเงินนะคะ เกล็ดออกเงินเงินค่ะ
ตู้ถัดไปนะครับปลาทองปลาลักเล่นะครับ สำหรับปลาทองตัวละสิบห้าบาทนะครับแล้วก็ปลาลักเล่ตัวละยี่สิบนะครับ ตู้ถัดไปนะครับปลานกแก้วเลิฟมัดนะครับผม ตัวละหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ ดูสิครับ สีสันสวยงามเลยครับ ตู้นี้ครับปลาม้าลายครับตัวละห้าบาทครับ หลากหลายสีสันเลยนะครับ ตู้นี้ครับปลาสอดนะครับปลาบอลลูนตัวละสามบาทครับผม ดูสิครับ มีเยอะแยะเลยหลากหลายสีด้วยนะครับ ตู้นี้นะครับปลาหางนกยูงตัวเมียนะครับตัวใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูตัวผู้กันนะครับ ทั้งสองแบบนะครับ ตัวละสิบห้าบาทนะครับ มีเต่าญี่ปุ่นด้วยครับมาดูเต่าญี่ปุ่นกันครับ ตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
น้องกำลังหลับเลยค่ะ <laughs> นี่ใต้นี้ก็มีนะคะเนี่ย เนี่ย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 นี่อุ้ยแกล้งน้องอุ้ยอยู่หลายตัวเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูปลาคาร์ฟกันนะคะ ดูบ่อแรกเลยค่ะ อันนี้จะเป็นไซส์อะไรคะเนี่ย
อันนี้ไซส์ประมาณเกือบฟุตหนึ่งครับ
เกือบหนึ่งฟุตนะคะ
ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่คะตัวนี้
ขายหน้าร้านอยู่ร้อยห้าสิบบาทพี่
ตัวละร้อยห้าสิบ
ตัวละ ร้อยห้าสิบแต่ถ้าหลายตัวลดได้ครับ
นะคะ นี่ทำไมตัวนี้เขาอ้วนๆนะคะ
อันนั้น <laughs> ใส่พานกับมัน
อ๋อ เป็นสายพันธุ์เหรอคะดูเขาอ้วน
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูบ่อถัดไปนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นไซส์ประมาณสามสิบห้าเซนนะครับ
ค่ะสามสิบห้าเซน
ครับ แล้วก็คัดเกรดครับ
คัดเกรดนะครับ
คะเกตค่ะ
ใช่ มันก็จะสวย
คัดคัดเกรดครับ
ใช่ ก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยบาทแบบนี้
โอ้ตัวเบลเลอร์เลยครับ
ครับตัวใหญ่
ตัวใหญ่นะคะ ห้าร้อยนะคะ
ใช่ ห้าร้อยนี่ราคาตั้งนะลดได้นะครับ
ค่ะ ก็เป็นสายพันธุ์ของ
อ่าพ่อแม่เป็นปลานอกพี่พ่อแม่เป็นปลานอกแต่ว่ามาเพาะมาเพาะในบ้านเราครับ
อันนี้ไทยหรือญี่ปุ่นครับ อ๋อพ่อแม่เป็นปลานอกครับผม เพาะในบ้านเรานะครับ
ใช่ครับ
ตัวละห้าร้อยเองนะครับ
ครับไซส์นี้ห้าร้อย
ต่อราคาได้นะครับตรงนี้
ต่อได้ฮะหลายตัวลดได้ครับนี่ก็เก็บเกรดเดียวกับเมื่อกี้เลยครับเกรดเดียว
ครับผม
ค่ะ
กับบอกเมื่อกี้แต่มันจะใหญ่กว่านะ
อ๋อ จะใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไซส์
ราคาเขาจะ
ไซส์นี้อยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยบาทครับ
เจ็ดร้อยนะคะไซส์นี้ค่ะ
ครับ ไซส์นี้เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย อันนี้เหลือน้อยแล้วไหมคะ
เหลือน้อยแล้วครับ
ค่ะ
ครับผม
บ่อถัดมาค่ะ ตัวนี้จะไซส์ใหญ่ขึ้นมาเลยไหมคะ
ใช่ครับใหญ่ขึ้นมากว่าบอกเมื่อกี้หน่อยนึง
ค่ะ
ใช่
ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่คะตัวนี้
ไซส์นี้อยู่ที่ประมาณเก้าร้อยบาทครับ
เก้าร้อยนะคะ
ครับ
ตัวละเก้าร้อยค่ะค่ะ
ตัวละเก้าร้อย
แต่เขาไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ
ไซส์ใหญ่
สี่สิบเซนได้นะครับ
สี่สิบเซนครับไซส์นี้สี่สิบเซน
สี่สิบเซนค่ะ ไซส์นี้ค่ะ
ใช่ครับมาตรฐานเลย
ค่ะ
โอ้แล้วลายสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
ครับ คนที่เลือกเลี้ยงใหม่ๆอ่ะพี่ ไม่ต้องซื้อตัวใหญ่ก็ได้ไซส์นี้ไปลงก็สวย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเป็นเกรดเดียวกับตัวใหญ่เลยแต่เพียงแต่ว่าอายุแค่ประมาณสี่เดือน
ตัวนี้จะสี่เดือนใช่ไหมคะ
แค่สี่เดือนนะฮะ
ราคาก็จะไม่แพง
สามร้อยบาทครับ
โอ้นะครับฟุตหนึ่งแต่สามร้อยบาทนะครับ
ครับ
ค่ะ
มันจะสมบูรณ์มากครับสรีระแล้วก็หุ่นมันก็ดีครับ
ค่ะ เริ่มเลี้ยงก็สามารถแบบเอาอย่างแบบ
แบบนี้เอาไปได้เลยเป็นใช่ครับแล้วมันจะแข็งแรงไซส์ในแบบนี้นะครับ
บ่อนี้ได้เลย ค่ะ
อื มครับผม
มันมีสีครบเงินทองเข้าบ้านนะ
อืม
แล้วก็โคกุซังเก้อะไรอย่างงี้มีหมดเลย
อืมสวยๆทั้งนั้นเลยครับ
สวยๆเลยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรามาดูบ่อถัดไปนะคะ บ่อนี้เป็นบ่อรวมเหรอคะ
ใช่ครับรัว
โอ้
ตัวใหญ่กับตัวเล็กปล่อยรัวกันเลย
ค่ะ ปล่อยรวมกันเลยใช่ไหมคะโอ้แต่เมื่อกี้เห็นตัวใหญ่แบบว่ายืนหลบไปตรงนู้นแล้วค่ะ
ครับ
ใหญ่มากเลยค่ะ นี่
ไซส์ประมาณเจ็ดสิบเซนนะพี่ตัวใหญ่
เจ็ดสิบเซนเหรอคะ ตัวใหญ่นู่นนะคะ
ใช่ครับ
ตัวใหญ่เจ็ดสิบเซนค่ะนู่นนะคะนู่นตัวสีขาวด้วย
เขาจะขายไม่แพงแล้วไอ้บ่อนนี้แค่ห้าร้อยเหมือนกันพี่
ห้าร้อยเหรอคะ
ตัวละใช่แต่
ตัวละห้าร้อยค่ะ
ตัวตัวใหญ่เนี่ยแหละครับห้าร้อย
แต่ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่อย่างนี้อยู่ที่ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยบาท
อ๋อ อ๋อหนึ่งพันห้าร้อยไซส์ใหญ่ใหญ่สุดนะครับ
ไซส์เล็กห้าร้อย
ห้าร้อยนะครับแต่
ใช่ครับ
ค่ะ
สูสีสัน
ที่เขาลายต่างกันนี่ตัวอย่างตัวใหญ่อะค่ะ
ครับ
เขาเขาเป็นคนละสายพันธุ์หรือว่ายังไงคะหรือว่าสายพันธุ์เดียวกันแต่คนละลาย
ขายพันธุ์เดียวกันคนละลายมากกว่าครับ
อ๋อสายพันธุ์เดียวกันแต่คนละลายดูสิคะแล้วแต่ลายไหนที่ลูกค้านิยมมากคะค่ะ
ครับ ความนิยมนะฮะ สีเงินสีทองอันดับแรกนะฮะ
สิ ค่ะ
เราลงมาก็จะเป็นขาวแดงนอกนั้นก็เป็นพวกซังเก้ซากุระอะไรเงี้ย
อืม อ๋อที่จะ
อ๋อ
ครับ
มีสีสีดำใช่ไหมมีสีดำ
ซาซากุระก็มีสีดำนี่ด้วยใช่
ใช่
แทรก
ไหมคะ
ครับใช่ครับขาวดำแดงเนี่ยเขาก็จะเรียกซังเก้ก็ได้ครับหรือซากุระก็ได้ครับ
อืมครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบ่อถัดมานะคะ
ครับ
บ่อนี้จะตัวเล็กหน่อยไหมคะ
ตัวเล็กแต่ว่ามันเป็นรุ่นนอกที่แบบอีกเกรดหนึ่งว่า
ค่ะ
อ๋อนี่คือสายพันธุ์นอกเลยนะครับ
ครับ สายพันธุ์นอกเลยครับก็จะมีพวกคาราชิแล้วก็ฮิโชวะครับ อ่านี่คือชื่อของมันนะ
ค่ะ
ครับผม
ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไซส์นี้อยู่ที่ประมาณตัวสามร้อยห้าสิบครับ
สีเหลืองนี่ชื่ออะไรนะคะ
อืม
คาคาราชิครับผม
ฮาราชิ
ครับจะเป็นสายพันธุ์เชื่อน
แล้ว ค่ะ แล้วถ้าเป็นตัว
ครับ
สีเนี่ยค่ะออกออกลายลายดำๆเนี่ย
ไล่อันนี้เขาจะเรียกว่าฮิฮิโชวะครับ
ฮิโชวา
ฮิโชว่าครับ
ครับ
ค่ะ แล้วถ้าขาวล้วนล่ะคะนี่
ก็จะมี อันนี้ก็คาราชิเหมือนกัน
คาราชิครับ
อ้อมคาชิเหมือนกันใช่ไหมคะ
สีมันจะอ่อน
สีอ่อนๆไม่ใช่ขาวค่ะสีเหลืองอ่อน
ครับ เหลืองอ่อนนะครับ
บ่อถัดมานะคะตัวบ่อนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะแต่ว่าเหลือน้อยแล้วเพราะว่าเมื่อเช้าเอาไปส่งลูกค้าเยอะแล้วนะคะ
ไซส์ใหญ่ เหลือน้อย ครับ
ตอนนี้ก็จะเหลือให้เราเห็นแค่สองตัวนะคะ
ใช่
อันนี้สายพันธุ์อะไรครับ
ก็อันนี้คาราชิเหมือนกันนะก็คือ
คาราชินะครับแต่ตัวใหญ่นะครับ
ไอตัวเล็กเมื่อกี้ แบบนี้เลย
อืม
อ๋อนี่ค่ะ
แต่วันนี้มันจะขายอยู่ประมาณตัวละประมาณห้าพันนะฮะ
แปดสิบเซนตัวละ
ตัว
แปดสิบเซน
ห้าพันนะครับ
แปดสิบเซนห้าพันแล้วตัวเล็กนั่นล่ะคะ
อันนี้อาซากิครับ
ค่ะ
อาซากิตัวนี้ลายมันไม่เต็มก็เลย
อ๋อลายไม่เต็ม
ราคามันก็ถูกตัวละพันห้าครับพี่นะ
ค่ะ ตัวละพันห้าลายเขาไม่
นะครับ
ครับ
เต็มนะคะ
ใช่ครับ
ร้านร้านนี้ถ้าชอบถูกใจนะครับมาดูแล้วก็ต่อราคาดูนะครับ
อ๋อ
ครับ
ก็คือจะเอาไปส่ง อ่าไปเองใช่ไหมคะ
แต่ว่า
แล้วก็เป็นส่งลงบ่อให้ลูกค้าใช่ไหมคะ
แต่ถ้าลูกค้าซื้อเป็นจำนวนฮะ
อ๋อจำนวนเยอะ
ก็คือลูกพี่เขาจะไปส่ง
ค่ะ ทางร้านก็จะมีไปส่งให้ค่ะ
ครับ ครับ
บ่อถัดมาค่ะ
เล็กสุดเลยครับก็จะไม่แพงแบบนี้นะครับ
ราคาอ่าเขาจะเป็นไซส์เล็กสุดใช่ไหมคะ
เล็กสุดในร้านเลยครับ
เล็กสุดในร้านนะคะ เป็นน้องเล็กเขาเลยค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ
สามสิบห้าบาทครับ
ตัวละสามสิบห้า
ครับ
อุ้ยตัวกี่เซนคะเนี่ย กี่
เกือบสามสิบเซนครับ
ประมาณใช่ไหมคะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะตัว
ครับ
สวยๆเลยค่ะ เยอะเลยค่ะ
ถูกๆได้ครับ ไม่แพงครับ
ค่ะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบ่อถัดไปนะคะ
วันนี้ก็ สวยนะ
ค่ะ ไซส์เท่าไหร่คะเนี่ยบ่อนี้
วันนี้ขายแค่ตัวละประมาณหกสิบบาทพี่
หกสิบบาท ไซส์ประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ
ได้ประมาณเกือบฟุตหนึ่งเหมือนกันครับ
เกือบหนึ่งฟุตใช่ไหมคะ หกสิบบาทนะคะ
หกสิบบาทครับ
ค่ะ สวยๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็พาชมปลากันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย